สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับนะครับช่วงนี้นักวิเคราะห์ทางการเมืองก็เริ่มจับสัญญาณทางการเมืองจับอุณหภูมิทางการเมืองในบ้านเรากันแล้วนะครับเพราะว่ามีพรรคการเมืองกลุ่มการเมืองฝ่ายอำนาจต่างๆก็พยายามที่จะแก้แค้นเอาคืนทางการเมืองพยายามที่จะล้มล้างรัฐบาลกันอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่จะใกล้ถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กระทรวงกลาโหมนะครับกรณีที่ทางพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์นั้นได้มีการลงนามในการที่จะถอดยศและเรียกคืนเบี้ยหวัดจากคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหรือร้อยตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับหลังจากที่กระทรวงกลาโหมนั้นได้มีการตั้งกรรมการสอบสวนกรณีการเข้ารับราชการเป็นอาจารย์ในโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับพบว่ามีการใช้เอกสารที่เป็นเท็จนะครับด้วยเหตุนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็เลยมีคำสั่งในการที่จะปลดคุณอภิสิทธิ์ออกจากราชการนะครับตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2531 เป็นต้นมานะครับซึ่งทางเรื่องนี้เองพรรคประชาธิปัตย์ก็มองว่านี่คือการกลั่นแกล้งทางการเมืองนะครับและพยายามที่จะเร่งรีบรวบรัดในการพิจารณาเรื่องนี้ไม่ให้ความเป็นธรรมกับคุณอภิสิทธิ์นะครับเพื่อที่จะลดน้ำหนักการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นรวมทั้งเป็นธงที่ทางพรรคเพื่อไทยตั้งไว้เพื่อที่จะกำจัดคุณอภิสิทธิ์ออกจากเส้นทางทางการเมืองเพื่อให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นเป็นโมฆะนะครับพรรคประชาธิปัตย์ก็เลยต้องยื่นเรื่องนี้ให้ศาลปกครองได้พิจารณาเพื่อขอให้มีการคุ้มครองชั่วคราวนะครับก็ต้องลองดูกันว่าศาลปกครองนั้นจะพิจารณาอย่างไรสุดท้ายแล้วนะครับใครกันแน่ที่จะถูกนำเข้าสู่หลักประหารก่อนกันนะครับนี่คือเรื่องราวทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับรายการฟันธงคืนนี้เราจะมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้นะครับจากพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับถึงแม้ท่านผู้ชมอาจจะทายอยู่ในใจว่าสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมจะฟันธงก็คงอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะครับแต่จริงๆแล้วคำวิเคราะห์ของท่านอาจจะมีหลายเรื่องที่ท่านผู้ชมอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาพูดคุยกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันครับ รายการฟันธงคืนนี้ขอต้อนรับท่านผู้ฟังที่ฟังทางวิทยุกรมประชาสัมพันธ์นะครับคลื่น 92.5 เมกะเฮิรตซ์และก็ AM 891 กิโลเฮิรตซ์นะครับที่ฟังรายการฟันธงในคืนนี้ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งรายการคืนนี้อย่างที่เกริ่นไปแล้วตั้งแต่ต้นนะครับแขกรับเชิญที่จะร่วมกันวิเคราะห์สถานการณ์ทางการเมืองนั่นก็คือพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามาเพื่อที่จะร่วมกันวิเคราะห์และฟันธงในประเด็นที่เราตั้งไว้นั่นก็คือการถอดยศคุณอภิสิทธิ์เป็นการกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือว่ามีความผิดในเรื่องนี้จริงๆนะครับมาได้ที่
ครับ
02-275-4225 ครับ 02-275-4225 และก็ SMS 422-1001 นะครับ ประเด็นแรกที่คุยก็คือว่า ถึงแม้ว่าท่านจะฟันธงไปเรียบร้อยนะว่าคุณอภิสิทธิ์อาจจะใช้เอกสารเท็จในการที่จะเข้ารับราชการทหารในส่วนของโรงเรียนนายร้อยจปร.แต่คุณอภิสิทธิ์เองบอกว่านี่คือการกลั่นแกล้งทางการเมืองนี่คือการพยายามที่จะตั้งธงไว้แล้วและกำจัดเขาออกจากการเมืองเพื่อให้การอภิปรายเป็นโมฆะจะอธิบายเรื่องนี้อย่างไร
ครับ เรื่องนี้เป็นไฮไลท์ตอนนี้นะฮะ
ครับ
คือผมก็ถูกว่าผมกลั่นแกล้งจังหวะพอดีนะฮะ
ครับ
เนื้อหาเรื่องนี้คุณจอมมันดูว่ามันอยู่ตรงไหน คือผมแสดงให้สังคมได้เห็นว่าเรื่องนี้ที่คากันมานานคาใจกันมานานนะครับเป็นเรื่องของการหนีไม่เกณฑ์ทหารใช้เอกสารเท็จในการสมัครเป็นทหารเนี่ย
ครับ ครับ
มันจริงไหมนะครับเราก็ได้หลักฐานจากการที่เราสอบสวนมา
ครับ
กันก็ที่แน่ชัดเราก็ออกคำสั่งไป
ครับ
นะครับอันนี้คือคนระดับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับผมคงจะไม่ไป
ครับ
อะไรกลั่นแกล้งง่ายๆนะฮะ
แต่กระบวนการการสอบสวน
ครับ
รีบเร่งเร่งรัด แล้วก็ดูเหมือนว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าจริงๆแล้วระยะเวลาในการสอบสวนเรื่องนี้ ดูจะเร่งรีบรีบร้อนไปหน่อยไหมครับ
คือก็ตั้งแต่ที่ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับทำหนังสือมาถึงผมถึงกระทรวงกลาโหมให้สอบสวนเนี่ยเดือนมิถุนา
ครับ
ถึงมื้อที่ผมวันที่8ที่ผ่านมาที่ผมเซ็นไปเนี่ย
มิถุนา
5 เดือน
5 เดือน
5 เดือนนะครับก็ไม่ เร็วนะฮะ5 เดือนนะครับ
5 เดือนนี่ก็ถือว่าไม่เร่งรัดนะในความเห็นของท่าน
ครับ ไม่เร่งรัดหรอกครับ
ครับครับ
5 เดือนแล้วนะฮะ
แต่คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมา9ท่านถ้าไม่ถ้าจำไม่ผิด
ครับประมาณนั้นนะฮะ
นะฮะ ได้ให้ความเป็นธรรมกับคุณอภิสิทธิ์แค่ไหนคุณอภิสิทธิ์บอกว่าส่งเรื่องขอความเป็นธรรมส่งหนังสือไปถึง2ครั้ง แต่ไม่ได้รับการพิจารณาจากคณะกรรมการการตั้งคณะกรรมการนี้ขึ้นมาให้ความเป็นธรรมกับคุณอภิสิทธิ์มากน้อยแค่ไหนอย่างไร
ครับ คือเราหลักฐานเนี่ยเรามีเพราะเราเป็นหน่วยที่รับการเกณฑ์ทหารอยู่แล้วเป็นทหารหน่วยทหารนะครับเราก็มีครบหมดแล้วแต่สุดท้ายเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคนที่เราจะสอบสวนด้วยก็บอกมีหลักฐานแล้วก็ส่งมาหรือจะมาเองก็ว่ามานะครับเขาก็
ครับ ครับ
ทางที่กรรมการได้ชี้แจงให้ผมฟังนะฮะ ก็มีหนังสือตอบมาจากท่านพิสิทธิ์ว่าเรื่องนี้ ยังไม่รู้ว่าหัวข้ออะไรบ้างอย่างที่เป็นข่าวนะฮะแล้วก็อยากจะขอยืดเวลาไป
ครับ
กรรมการก็ตอบไปว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ เราทราบว่าท่านเคยโชว์ในสภาแล้วมีหลักฐาน
ครับ
อย่างเงี้ยก็ให้ส่งมาเราจะได้ประกอบในการพิจารณาเรา แล้วก็ให้เวลา15 วันทั้งหมดถึงวันที่ 6ที่ผ่านมานะครับ
ครับ 15 วันนี้คือขั้นตอนปกติของการให้ผู้ถูกกล่าวหาชี้แจงใช่ไหมฮะในระเบียบของ
ในกรณีคือให้เวลาพอสมควรนะครับ
ครับ
นะก็ให้15 วันคือแค่ส่ง หลักฐานที่มีอยู่ที่เคยโชว์สภาเยอะแยะเนี่ยก็ส่งมานะครับ ก็ไปส่งมา ก็กรรมการก็เลยขั้นกรรมการก็เลยบอกว่าก็จบและก็สรุปมา
ครับแต่ว่า
นะฮะ
หนังสือร้องขอความเป็นธรรม2ครั้งได้รับการพิจารณาไหมครับในส่วนของกรรมการ
ไม่ได้เชิญในร้องขอความเป็นธรรมคือขั้นนี้ที่ผมเล่าให้ฟังนี่คือขั้นกรรมการเขาตอบโต้กันนะฮะไม่ได้ไม่ขั้นของผม
ครับ
ก็คือก็บอกมาว่าตอนแรกก็ อย่างที่ผมเรียนได้ทราบว่าตอนนี้ ยังไม่ทราบว่าหัวข้ออะไรบ้างอะไรยังไงนะบอกกรรมการก็ตอบว่าไม่ใช่แต่ขอให้ท่านมีเอกสารอะไรที่เกี่ยวเรื่องนี้เอาส่งมา
ครับ
นะฮะก็ส่งก็ไม่ได้ส่งรับการตอบสนอง
อืมครับ
กรรมการก็เพียงพอละที่อย่างนี้นะครับ
อืมครับทีนี้การดำเนินการเรื่องนี้เนี่ยมีก็แน่นอนประชาธิปัตย์ก็วิเคราะห์บอกว่ามีกลุ่มบุคคลที่อยู่เบื้องหลังท่านที่จะทำให้คุณอภิสิทธิ์ต้องพ้นไปจากการเมือง
ครับ
บั่นทอนความน่าสนใจหรือน้ำหนักของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ครับ
นี่คือธงของเพื่อไทยหรือเปล่า
<laughs> คือผมบอกเลยว่าเรื่องนี้กับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะฮะ มันแยกกันแต่ว่ามันก็เกี่ยวนิดหนึ่งตรงที่ว่าคนที่เกี่ยวข้องในนี้มีคนเดียวที่โดน
ครับ
ที่คือคุณอภิสิทธิ์ที่โดนเท่านั้นเองนะครับถามว่าถ้าไม่มีคุณอภิสิทธิ์แล้วไว้วางใจยังมีอยู่ไหมไม่ไว้วางใจยังมีไหมก็ยังมีอยู่
ครับ
นะครับผมก็ต้องโดนอยู่
อืม
นะฮะแล้วผมก็พร้อมที่ตอบแล้วผมอยากให้มี
ครับ
ผมเป็นนักเรียนที่ไม่ได้กลัวการสอบ
อืม
นะครับก็จะไม่เคยเลยไม่เคยโดนอย่างนี้ก็จะได้
ครับ
ชี้แจงเรื่องอะไรที่ ขาดใจนะครับวันนี้ผมได้รับเกียรติพิเศษทั้งถอดถอนและก็
ครับ
ไม่ไว้วางใจนะฮะกับพิเศษหน่อยก็คือเหมือน
ครับ
งานนี้เหมือนตาต่อตาฟันต่อฟันกัน
อืม
นะครับก็ไม่ได้ว่าผมก็ไม่ได้บ่น
ครับ ครับ
นะครับก็ยินดีที่จะชี้แจง
แต่ว่าประเด็นที่ทาง ประชาธิปัตย์จะอภิปรายไม่ไว้วางใจท่านและถอดถอนท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในกระทรวงคมนาคมตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ที่
ใช่ไหมฮะไม่ได้เกี่ยวกับกลาโหมไหมฮะ
ได้ข่าวมาก็คือทั้งผมต้องเตรียมทั้งสองที่แหละครับทั้งสองที่นะฮะ
สองประเด็นนี้ ครับครับ
ครับ
แต่ทีนี้พอท่านลงคำสั่งรู้สึกว่าลงคำสั่งในการที่จะปลดใช่ไหมฮะร้อยตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ครับ ครับ
2 มิถุนา 2531
ฮะ
คำสั่งนั้นมีผลทันทีไหมครับ ถึงขนาดนี้ฮะ
มีผลทันทีคือมีผลแต่วันที่8พฤศจิกาที่ผมเซ็น
ที่เซ็นครับ
แต่ย้อนหลังไปวันที่2ทำไมถึงย้อนไปอย่างนั้น
ครับ
คือเป็นวันที่2เนี่ยวันที่2มิถุนาเนี่ยนะเราตรวจพบว่าเป็นวันที่ใช้หลักฐานคือสด9ใบที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
อือฮึ
ไปใช้ประกอบในการขึ้นทะเบียนฐานกองบัญชาการเพื่อใช้กับราชการต่อไป
ครับ อืม
เป็นวันที่การทำความผิดตรงนั้นเราถึงย้อนถึงตรงนั้น
อ๋อ ครับ อืม
นะฮะ
อืมครับแต่ทีนี้เอกสารที่ทางคุณอภิสิทธิ์ใช้ในการที่จะรับราชการทหารรับราชการเป็นอาจารย์ในจปรเนี่ย
ครับ
คุณอภิสิทธิ์ก็บอกว่าก็เป็นเอกสารที่ทางกระทรวงกลาโหมเป็นคนออกให้ก็ถูกต้องทุกอย่าง ถ้ารู้ว่ามันผิดแล้วทำไมยอมรับเอกสารนี้แล้วฮะก็แสดงว่าต้องไปเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รับคุณอภิสิทธิ์ไว้ในตอนแรกนู้นด้วยใช่ไหมฮะ
ผมอธิบายง่ายๆนะฮะเส้นง่ายๆครับคุณจอมเคยยื่นไปขอทะเบียนทหารกองเกินคือสด9 เมื่อ2
ครับ ฮะ
ปีที่แล้ว
อ่า
แล้วทำหาย
อ่าครับ
จริงป่ะไม่ทราบแต่ทำหายก็มาขอใหม่
ครับ
แล้วเขาออกให้วันที่คุณไปขอเนี่ยมันเป็นไปได้ไหมครับ
วันเดียวที่ไปขอ
วันเดียวที่ไปขอเนี่ย
ปกติแล้วการออกแบบเอกสารแบบนี้ต้องใช้เวลามากกว่า 1วันแล้ว
ก็คือไม่ใช่ หมายความว่า วันที่ออกให้เนี่ย
อ๋อ
เป็นวันที่ไปขอ
ครับ อือฮึ
นะฮะทันที่จะย้อนไปอย่างน้อยถ้าจำไม่ได้วันไหนนะครับมันก็ไม่ใช่วันนั้นวันที่ไปขอหรอก
อ๋อครับ
ใช่ไหมฮะ
อ่า
มันมีพิรุธไหมครับ
ครับถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเจ้าหน้าที่ในกลาโหมเองก็มีส่วนผิดในกรณีเอกสารเหล่านี้ด้วยไหมฮะ
มันอย่างนี้ มีฮะ
แล้วดำเนินการไปแล้ว
มี เมื่อปี 41เนี่ยนะครับ41หรือ444เลยทันที1เนี่ยนะครับก็มีการสอบสวนของกองทัพบกเขาเรื่องนั้นเรามันนานมาแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มีการสรุปว่าผิด นะเจ้าที่ผู้นี้ผิดมีการสนแนะลงโทษขึ้นไป
อ๋อ
ตามลำดับชั้นขึ้นไป
ครับ
มี
ครับครับ
นะฮะ
ทีนี้พอเป็นกระบวนการนี้ลงนามในการที่จะ ถอดยศแล้วก็เรียกคืนเบี้ยหวัดเนี่ย
ครับ
กระบวนการของกระทรวงกลาโหมถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว แล้วอย่างตอนนี้ฮะ
ตอนนี้คือสรุปหมดแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการดำเนินการให้เป็นตามคำสั่งที่ผมได้สั่งไป
ครับ
มีอะไรบ้างเช่นวันนี้คราวนี้ผมก็จะมีด้วยการปลดไปแล้ว
อืม
ต่อไปต้องทำอะไรบ้าง
ครับ
ก็ย้อนลงมาย้อนเข้าไปขึ้นไปก็คือว่าผมก็ต้องถอดถอนคำสั่ง
อืม ถอดยศ ถอดคำสั่งครับ
นะฮะที่อยู่เป็นข้าราชการกลาโหมพลเรือน
ครับ
ตรงนั้นเพราะว่าเมื่อตรงนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องถอนไป
อืม
ยศว่าที่ร้อยตรี
อืม
อำนาจของผม
ครับ
ที่จะถอดถอนตรงนี้
อือฮึ
ครับส่วนยศ ร้อยตรี
อือฮึ
ไม่ใช่อำนาจของผม
ครับ
นะฮะ
อ่า
ก็ทำไปตรงนี้อะไรบ้าง
ครับ แต่สรุปก็คือการถอดยศร้อยตรีนั่นแหละใช่ไหมฮะแต่ว่าในแง่ของ ภาษาที่ใช้หรือว่าเอกสารที่ใช้ต้องบอกว่าว่าที่ร้อยตรี
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับยศว่าที่ร้อยตรีกับร้อยตรีเนี่ยคนละยศกันนะฮะต้องเข้าใจนิดหนึ่ง
อืมครับ
นะฮะ คนละยศกันแต่เหมือนกัน
และตอนที่คุณอภิสิทธิ์ได้รับตำแหน่งนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คืออะไรฮะร้อยตรี
ปัจจุบันนี้ก่อน
ที่ก่อนถูกถอดเนี่ยก่อนถูกถอด
ก็เป็นร้อยตรี
อ่า
ถูกไหมครับร้อยตรี
ครับ อ่า
นะ
ครับ
เป็นยศพระราชทาน
ครับแต่นี่พอกระบวนการนี้เสร็จทางประชาธิปัตย์เองก็ ยื่นศาลปกครองต้องรอคำวินิจฉัยของศาลปกครองก่อนไหมครับก่อนที่จะดำเนินการในการถอดยศในการเรียกคืนเบี้ยหวัด อะไรทั้งหมด
คือคำสั่งของผมเนี่ยมีผลทันที
ครับ
ในเรื่องวินัยทางปกครองเนี่ยนะครับมีผลทันทีอยู่แล้วตั้งแต่วันที่8ที่ผมเซ็นไป
อืม
นะครับให้มีผลย้อนหลังแต่วันที่2มิถุนายน
ครับ
8ที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ว่าการจะดำเนินการต่อต้องรออะไรอีกไหมเช่นอาจจะมีการไปร้องศาลปกครองซึ่งก็ร้องกันแล้วนะฮะแล้วก็อาจจะมีการให้กกต.นำเรื่องนี้ให้กับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งต้องรอกระบวนการเหล่านี้เพื่อ
นะ ฮะ ก็ควรจะต้องพิจารณาดูตรงนี้ว่ายังไงนะฮะว่าควรต้องรอไหมแต่เขาก็ต้องรอเขานิดนึงคงจะไม่ควรจะ
อืม อืม
รีบทำไปนะครับก็ดูว่ายังไงไงต่อไปนะ
ครับ ก็คือต้องรอดูก่อน
นะฮะก็ต้องดูก่อน
ครับ แต่ทีนี้การรอดูตรงนี้เนี่ย จะอยู่ในช่วงของการอภิปรายเลยไหมฮะหรือหลังอภิปรายไปแล้วไอ้ผลการรอเนี่ย
คือผมได้เรียนคุณจอมแล้วนะฮะว่าอันนี้มันแยกกันนะครับดำเนินการไปไม่เกี่ยวกับอภิปรายวันที่25ก็แน่นอนนะฮะ
ครับ ไม่เกี่ยวกับการอภิปราย 20 ครับ แต่ว่ามันจะมีผลในแง่ของการอภิปรายเพราะว่าทางพรรคประชาธิปัตย์เองก็เสนอชื่อคุณอภิสิทธิ์เนบท้ายเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีใช่ไหมฮะนี่ถ้าเกิดว่าสถานภาพการถูก <coughs> สั่งออกจากราชการซึ่งมีความผิดในเรื่องของใช้เอกสารเท็จเนี่ยนั่นหมายถึงว่าสถานภาพความเป็นสสของคุณอภิสิทธิ์เองก็จะมีปัญหาและก็จะขัดกับการเป็นสสขัดต่อรัฐธรรมนูญด้วยถ้าเป็นกรณีแบบนี้แสดงว่าสถานภาพความเป็นสสของคุณอภิสิทธิ์ ก็จะหมดณทันทีที่ท่านลงนามในวันที่8 พฤศจิกายน
คืออันนี้เรื่องของ สภาว่าไปเรื่องสสผมไม่ได้เป็นสสด้วยนะครับผมหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมเป็นการเมืองคนหนึ่งตรงนี้
ครับ ฮะ
ก็ทำได้แค่
แค่หน้าที่นี้
ระดับนี้แค่นี้นะครับส่วนนั้นเป็นเรื่องของสสว่ากันไปนะครับ
ครับ ฝ่ายการเมืองว่าไป
ว่ายังไงนะฮะ
แต่ว่ามันเกี่ยวพันกัน
ใช่ครับเกี่ยวพันกัน
ครับแต่ว่าด้วยการกระทำตรงนี้กับ
นะครับ
ในทางการเมืองของเพื่อไทยเนี่ยมันก็ต้องมาสอดรับกับสิ่งที่ท่านทำอยู่ดีใช่ไหมฮะ
คือผมเรียนได้เลยว่า พรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้กลัวเรื่องการ
อภิปราย
อภิปรายนะครับ อยากให้มี
ครับ
นะครับเป็นหน้าที่ฝ่ายค้านเราเข้าใจ
ครับ
ผมโดนผมก็ต้องไปชี้แจงนะฮะไม่มีปัญหาวันที่24 25นี่ผมก็ต้องไปชี้แจง
ครับ
นะฮะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ว่ากันไป
แต่ทำไมต้อง มาทำเอาก่อนอภิปรายอาทิตย์เดียว มันจะยืดหรือจะแล้วแต่หรือมันบังเอิญหรือยังไงฮะหรือ
คือคุณจอมครับ
เป็นอะไรครับ
ถ้าผมเซ็นเช้าอีก10วัน20วันมันก็เท่ากันนะฮะ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งนะครับ วันนี้บ้านเมืองเราเนี่ยยุ่งยากพอสมควรวุ่นวาย
ถ้า ครับ ฮะ
นะฮะให้เรื่องวุ่นวายทั้งหลายเนี่ยมันมาอยู่ตรงช่วงนี้เลยให้มันจบ 5-6 ปัญหาแก้ทีเดียวจบดีครับไม่ใช่จบเรื่องนี้มีอีกเปราะเรื่องนี้เรื่องนี้อีกเปราะมันก็ยืดไปเรื่อย
ครับ
ก็ทำให้มันจบไปทีเดียว แฟร์กันดีอย่างนี้ว่าไงแล้วบ้านเมืองได้เดินหน้าที
ครับ แต่ก็ถูกมองว่า นี่คือการกลั่นแกล้งทางการเมืองอยู่ดี
มันเป็นเรื่องที่ หนีไม่ออกเรื่องการมองกันนะครับ
ครับครับ
นะฮะมันก็ต้องว่าไป
แต่ปัญหาที่น่าวิเคราะห์ต่อก็คือสถานภาพของคุณอภิสิทธิ์ จะยังคงอยู่อย่างไรในความเป็นสสหรือไม่เป็นสสหลังจากที่ท่านลงนามคำสั่งในการปลดออกไปแล้วเนี่ยหรือถอดยศออกไปแล้วเนี่ย
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ครับ ประเด็นที่ดูนี่นะฮะท่านหนีทหารจริงหรือเปล่า นี่คือต้นเหตุสาเหตุหลักข้อที่หนึ่ง
ครับ
ไอ้เรื่องอื่นมันตามมาเป็นผลที่ตามมา สองท่านใช้เอกสารไม่ถูกต้องในการเข้า ขึ้นบัญชีทหารกองเกิน
ครับ
ทหารกองประจำการและใช้ในการ
ครับ
รับราชการทหารใช่หรือเปล่า
ครับ ซึ่งในส่วนของกลาโหม
นะ
ก็ฟันธงมาแล้วว่าใช่
ฟันไปแล้ว
ทีนี้พอใช่แบบนี้แล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะมีผลต่อไปในทางการเมืองซึ่ง
นะครับ นะ ครับเพราะท่านเป็นคนของ สาธารณชนนะฮะเหมือนกันแล้วท่านก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับชาติอื่นๆ
ครับ
background นี้ต้องดูว่ายังไงนะฮะนี่เราเนี่ยอย่างเราอย่างนี้เราก็ต้องพิสูจน์ว่าเป็นยังไง นะฮะในเมื่อมีปัญหาเนี่ยมามีการพิสูจน์มีการอะไรมาหลายครั้งนะครับ
ครับ จะมี
นะฮะ
ช่องทางอะไรอีกไหมครับในการที่จะให้คุณอภิสิทธิ์พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่ายืนยันมาเลยว่าเอกสารหลักฐานที่บอกว่า จริงเนี่ยนะฮะแล้วก็ถูกต้องทุกอย่างเนี่ย มายืนยันอีกทีในกระบวนการทางศาลหรืออะไรเงี้ยมีไหมฮะในกระบวนการนี้เปิดทาง
ผมว่าก็มีนะครับเขา ความคิดปากเขาเก่งเรื่องของ เรื่องทางนี้อยู่แล้วนะฮะ
ครับ
ก็มีฮะก็เป็น บ้านเราไม่มีอะไรตันนะครับก็ไปได้ท่านจะฟ้องศาลฟ้องอะไร
ครับ
ก็จะได้พิสูจน์กัน
ครับ
นะผมก็ต้องพร้อมที่จะพิสูจน์เรื่องนี้ว่าเอกสารผมเนี่ยถูกต้องหรือไม่
ครับ
นะท่านก็พิสูจน์มามีเอกสารใหม่มาไหมมาดูเท็จหรือเปล่าอะไรเปล่าก็ว่ากันมานะฮะไอ้ที่เคยโชว์สภาเอาส่งมาเลยครับมาให้ดู
ครับ ครับ แต่กระบวนการนี้จะต้องเสร็จภายในก่อนอภิปรายไหมครับหรือถ้าเกิดไปหลังอภิปรายแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของการอภิปราย
อันนี้อยู่ทางด้านนู้นนะครับไม่ด้านผมแล้วนะครับ
ฝ่ายการเมืองเขาก็ แก้ปัญหากันเอาเองอย่างนั้น
ผมคงจะ ครับ
ทางฝั่งประชาธิปัตย์เองก็บอกว่าเอ๊ะเวลา เรื่องของการถอดยศของพันตำรวจโททักษิณชินวัตรทำไมชักช้าแต่พอเป็นคุณอภิสิทธิ์ทำไมรวดเร็วเร่งรัดจังเลย
ผมว่าของ ท่านอภิสิทธิ์นี่นะฮะไม่ได้ช้ามีคนคอยฟ้องร้องมาเป็นหลายๆปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี
ครับ
อะไรตั้งแต่ปี41 42ก็มีนะครับเคยมีแล้วก็หายกันไป
อืม ครับ
นะครับ คือไม่จริงจัง
อืม
ไม่ตรวจสอบอย่างจริงจังเหมือนผม
อืม
มาพูดอย่างนี้นะครับมีการเบี่ยงเบนเบี่ยงเบนกันนะครับแต่ผมจริงจังตามหลักฐานที่เห็นอยู่
ครับ ครับ อืมครับ
ชัดเจน
ครับ
นะฮะ
ครับก็ยืนยันว่าไม่มีการกลั่นแกล้งนะฮะ
หลักฐานนี้
ใครจะคิดยังไงก็ไม่ยืนยันว่าไม่กลั่นแกล้ง
ถ้าผมไม่ทำนะฮะ157รอผมอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อผมเจอแล้วว่าเป็นอย่างนี้ ผมก็ต้องทำต่อให้มันจบ
ครับ
แล้วผมก็รายงานทางผู้ตรวจการ
ถ้าเสนอให้ทางศาลปกครอง วินิจฉัยเรื่องนี้คิดว่าโดยขอบเขตของอำนาจของศาลปกครองสามารถจะพิจารณาเรื่องนี้ได้ไหมครับในเรื่องของ
วันนี้อยู่ใน เขายื่นไปแล้วนะฮะเราคงไม่ไปวิจารณ์เรื่องนี้นะครับต้องขออนุญาตว่ามันวิจารณ์เรื่องนี้นะฮะก็เป็นเรื่องที่ของศาลถัดไป
ครับ ครับ อืม ครับ ครับแต่ว่าก็ไม่หวั่นว่าจะต้องถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจและถูกถอดถอนตกลงรู้หรือยังว่าตกลงว่าเรื่องอะไรที่ประชาธิปัตย์ จะยื่นอภิปรายและก็ถอดถอนท่าน
ก็ผมต้องเตรียมมาทุกเรื่องนะฮะทั้งที่อยู่กำลัง
เตรียมทุกเรื่องตั้งแต่ที่กระทรวงกลาโหม
ครับ
แล้วก็ที่กระทรวงคมนาคม
ครับ
นะฮะครับแต่ว่าเรื่องที่เตรียมอย่างชัดเจนที่สุดแล้วคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเดียวกันที่
ซึ่งผม
ประชาธิปัตย์จะอภิปรายท่านก็คือเรื่องอะไร
ก็หลายเรื่องอันนี้คงจะนั่นนะฮะคงจะเรื่องนะ
รู้แก่อำนาจ ก็คือปลัดกระทรวงคมนาคมใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ประธานกระทรวงกลาโหมอะกลาโหม
อ๋อรู้แก่อำนาจคือแล้วกระทรวงคมนาคมคือ
ฮะ ไม่เกี่ยวกันอันนั้นเขาไม่เกี่ยวกันนะฮะไม่คนละเรื่องกัน
ครับ อืม ครับ
นะก็ต้องเตรียมไว้หลายเรื่องนะครับเรื่อง
ฮะ เตรียมไว้หลายเรื่อง
หลายเรื่องเลยต้องเตรียมไว้
อืม
ซึ่งผมว่าตอนนี้นะผมคิดว่าเรื่องตรงนี้นะฮะผมก็เป็นนักการเมือง 100% เนี่ยนะฮะมันน่าจะเรียกว่าบอกว่าเรื่องอะไรก็เตรียมมาสู้กันผมว่าดีนะฮะมันแฟร์เพราะว่ามันอยู่ในที่อย่างนั้นนะฮะ
ครับ อืม อืม อืมครับ
ต้องมาแอบแล้ววิ่งหากัน ผมว่ามันก็ตลกดีนะ
ครับครับครับ ก็ลองดูกันต่อนะฮะว่าสุดท้ายแล้วศาลปกครองจะว่ายังไงรวมทั้งถ้าหากว่าจะมีการให้กกต.ส่งเรื่องให้ประธานรัฐสภาประธานรัฐสภาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยสถานภาพของท่านอภิสิทธิ์ก็ต้องดูว่าตกลงเป็นยังไงต่อไปนะอันนี้ก็คงต้องติดตามซึ่งมีผลกระทบต่อการเมืองในบ้านเราค่อนข้างมากนะฮะถ้าเกิดว่าสถานภาพคุณอภิสิทธิ์ต้องมีอันเป็นไปในช่วงก่อนการอภิปรายหรือหลังการอภิปรายอันนี้ก็น่าติดตามเหมือนกัน
ครับครับ ครับ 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 ครับ
ก็ต้องติดตามแต่ประเด็นหนึ่งที่เป็นเรื่องที่คนไทยกำลังกังวลก็คือการ ออกมาชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มองค์การพิทักษ์สยามพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะครับเสอ้ายท่านวิเคราะห์อย่างไรฮะกรณีนี้
ผมถามคุณจอมเหมือนคุณจอมถามผมบังเอิญไหมครับ
กองทัพเองวิเคราะห์อย่างไร ครับ บังเอิญไหมเหรอฮะ
บังเอิญไหม นะฮะถามไม่ต้องตอบ
ครับ
บังเอิญไหมนะครับ
ครับ
เรื่องนี้นะครับ ผมว่าสังคมก็วิจารณ์ ไปหลายเรื่องนะฮะ
ครับครับ
หลายคนแล้วว่า
ครับ
คือบ้านนี้บ้านเมืองเราติดตรงเนี้ยนะฮะแล้วกลุ่มคนก็แค่นี้ตรงนี้แหละครับมีสองกลุ่มที่ว่ากันในตรงนี้นะฮะว่าไปก็ทำตรงนี้อยู่
ครับ
เพราะนั้นมีวิธีการอื่นอีกเยอะแยะนักวิชาการก็บอกมาว่าวิธีการอื่นที่ว่าทุจริตทุกอะไรก็มีวิธีการอื่นที่ถูกต้อง
อืม ครับ
ชัดเจนนะครับ อย่างที่ผมทำเนี่ย
ครับ
นะผมก็พิสูจน์ดูว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยผมชัดเจนไม่ใช้ความ
อือฮึ
อะไรเลยนะไม่ต้องมาชุมนุมว่าคุณหนีทหารผมทำให้เห็นว่ายังไงยังไงนี่วิธีการที่ถูกต้อง
ครับ อืม ครับ
ที่ อะไรอารยชนควรจะทำกัน
อืมครับ
นะฮะเพื่อบ้านเมืองที่จะไปทักทีเลย
แต่ว่าใน
นะ
การวิเคราะห์กันในส่วนของฝ่ายการเมืองหรือว่านักวิเคราะห์ทางการเมืองก็มองว่านี่คือการความเห็นทางการเมืองที่แตกแยกกันในกองทัพมือหรือเปล่าระหว่างเตรียมทหารรุ่นนั้นรุ่นนี้แล้วทำให้กองทัพมีความแตกแยกกันจะส่งผลกระทบต่อรัฐบาลแน่ๆอันนี้คือสิ่งที่หลายคนเป็นกังวล
ครับ มองใหม่ฮะคือกองทัพไม่เกี่ยวเลยเนื่องจากที่ออกที่ว่าอย่าง retire หมดแล้วคือเกษียณหมดแล้ว
ครับ
เป็นพลเรือนชาวบ้านธรรมดาแล้วมีแต่ยศเฉยๆนะอย่างผมเนี่ยก็เกษียณแล้ว
อือฮึ อืม ครับ
ไม่ใช่ทหารที่ประจำการอยู่
ครับ
ถ้าประจำการอยู่อย่างนี้ไม่ได้
ท่านเองเชื่อว่าด้วยบารมีของเสอ้ายจะสามารถระดมคน1 ล้านคนล้มรัฐบาลเพื่อไทยได้ไหมฮะ ด้วยศักยภาพด้วยบารมีถ้าวิเคราะห์กันในวงกองทัพด้วยกัน
คือเรื่องนี้นะฮะผมไม่ ถ้าล้านคนเนี่ยนะครับ ฝอย เราพูดอย่างนี้ดีกว่านะฮะมันเป็นไม่ได้หรอกครับมันโอ้โหมหาศาลนะฮะแต่ว่าเราไม่ประมาท
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่า ในเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่เราต้องจับตาดู
อือฮึ
เวลาผมดูแลทหารอยู่ผมก็ดูเหมือนกันว่าในวันที่มีการ ชุมนุมเนี่ย ทหารผมเนี่ยเมื่อทางผู้บัญชาการทหารบก ได้สั่งผมได้เคยปรามไปแล้วมีไหม
อืม
นะก็ต้องส่งคนไปดูข้างในเหมือนกันว่ามีไหมหน้าคล้ายๆไปดูก่อนสินะ
ครับ หมายถึงว่า วันที่ 24นี้นะฮะ
ฮะไปดูที่หน้าใช่ไหมถ้าใช่ก็
ครับ
ต้อง
ส่งหลักฐานมาหน่อยภาพเพิ่มมีไหมอะไรต่างๆก็ส่งกันมาหน่อยอะไรอย่างนี้แหละฮะ
ถ้าใช่ก็
ครับ
ต้องจัดการกัน
อืม
แค่นั้นเพราะได้บอกห้ามแล้วอย่า
อืม
เราประจำการอยู่อย่า
ครับ อืมครับครับ
นะครับตรงนั้น
แต่ว่าแนวคิดในการแช่แข็งประเทศไทยเนี่ยเชื่อว่าในกองทัพ ยังมีแนวคิดนี้อยู่ไหมครับอันนี้ถ้ามองจากตัวของท่านเอง
ผมว่านะครับ เป็นแนวคิดที่ แปลกใหม่
อืม
ซึ่งไม่น่าเป็นไปได้นะครับออกใหม่นะฮะที่แช่แข็งอย่างนี้
แปลกใหม่ด้วย <laughs> ไม่ใช่แปลกแยกใช่ไหมแปลกใหม่
ครับแปลกใหม่นะครับเพื่อนบ้านเราก็ยังจะออกไปทางนั้นเลย
ครับ อืม
เขาออกจากรั้วมาแล้วเราจะปิดเราจะทำรั้วอยู่คนเดียวนะฮะ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ครับ
ตรงนี้วิธีการอื่นเยอะการพัฒนาทางประชาธิปไตยก็ค่อยไป
อืม
ค่อยๆทำไปนะครับ
ครับ
รัฐบาลที่มาจากเสียงข้างมากชัดเจน เวลาเลือกตั้งแสนสาหัสกว่าจะได้มา
อืม
แต่เรียกว่าไม่มีโกงไม่ได้เลยนะฮะทางนู้นผมไม่รู้อะไรคืออะไรเราก็รู้อยู่นะฮะ
ครับ
เราทำมันอย่างนี้แล้วเราได้มาด้วยศรัทธาประชาชนเราก็รักษาของเราตรงนี้
ครับ
นะฮะ เราทำไมต้องมาล้มไอ้วิธีการอย่างนี้
อืม
มาแช่แข็งอย่างนี้นะครับผมว่า
ครับ
นักวิชาการก็บอกแล้วไอ้เรื่องนี้มันวิธีการที่ไม่ถูกต้อง
ครับ อย่าง ครั้งหนึ่งเนี่ยในกองทัพเองก็ต้องยอมรับว่า <coughs> มีแนวคิดหรือมีวิธีคิดว่า พันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรือแม้แต่พรรคเพื่อไทยเอง เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ คิดว่าแนวคิดนี้ยังอยู่ในกองทัพอยู่อีกไหมครับในปัจจุบันนี้
เขาไม่ได้คิดว่าท่านนายกทักษิณรัฐบาลเก่าเนี่ยนะฮะเป็นภัยกับมั่นคงความมั่นคงก็เป็นรัฐบาลอยู่เป็นภัยได้ยังไงนะครับเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของ
อืม อืม
เราอย่าพูดดีกว่า
ครับ
นะฮะก็ดูข้อหาที่เขาว่ามานะครับแล้วก็
อืม ครับ ครับ
สุดท้ายไม่มีอะไร
อืม
แต่ความเสียหายหลังจากปฏิวัติเมื่อปี 49 นั้นจนถึงวันนี้ ยังเรียกว่า
ครับ
ถ้าไฟดับแล้วยังมีควันขึ้นอยู่เลยนะฮะ
ยังตราตรึงอยู่ในความรู้สึกของประชาชนใช่ ครับ
มันไม่ถูกต้องทำให้ประเทศชาติเสียหายมาก
อืม ครับ
สถาบันไม่เคยมีปัญหา
อืม
มีปัญหามากขึ้นแต่ก่อนไม่มีเลยนะครับ
ครับ อืม อืม
นี่สิ่งที่ผลพลอยได้มา
ครับแล้วที่ทางกองทัพจะวิเคราะห์อย่างไรครับถ้าหากว่าเสยอ้ายจะระดมพลกันมาแล้วสุดท้ายก็เคลื่อนไปล้อมทำเนียบอย่างเงี้ยทางกองทัพจะรับมืออย่างไรหรือจะทำอย่างไรให้สถานการณ์ไม่นำไปสู่การแช่แข็งประเทศไทยกองทัพจะทำอย่างไร
คือกองทัพเนี่ยหนึ่งเราก็ไม่ให้คนของเราไปร่วมนะครับเพื่อ
อือฮึ
แสดงสปิริตของเราว่าเราไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้นะอันที่สองเป็นเรื่องที่เราต้องเฝ้าดูเพราะเป็นเรื่องความมั่นคงแต่เราเป็นประการด่านสุดท้ายต้องพูดอย่างนี้ที่จะออกมานะครับเราไม่อยากออกนะทางตำรวจแล้วก็เข้มแข็งอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็คอยพิจารคอยช่วยนะฮะ
ครับ อืม ครับ ครับ อืม
แล้วคอยปรามเรากัน
อืม
ว่าให้อย่าอย่าอย่าเท่านั้นเองนะฮะอันนี้ก็ดูติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
อืม ครับ ครับ
นะครับอันนี้
อืมครับวิเคราะห์ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเสอ้ายนี่จะเรียกว่ามีอิทธิพลค่อนข้างมาก ท่านพอจะมองออกไหมครับกลุ่มไหนใครกันแน่ทุนฝ่ายไหนยังไง
คงจะ
<laughs> หรือว่าคนดีคนเดิมคือคนที่อยู่เบื้องหลัง
คือเมื่อมีสถานการณ์อย่างนี้นะครับก็ทำให้คนมองคนนู้นนี้ไปบางทีเขาอาจไม่เกี่ยวก็ได้นะฮะก็ทำให้เนี่ยมันก็ผิดใจเคืองกันอะไรอย่างนี้หรือว่าทำให้เรามองผิดไปอันผมคงไม่กล่าวในที่นี้นะครับผมอยู่ฝ่ายความมั่นคงผมก็ต้องดู
ครับ อืม ครับ อืมครับ อืม
นะฮะดูแน่ๆต้องดูแน่ๆนะครับ
ครับ ครับ แต่ว่าถ้าให้กองทัพประเมินการชุมนุมของเสอ้ายจะเป็นที่กังวลของกองทัพไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาในอนาคตหรือยังไง
คืออะไรที่ทำให้ความมั่นคงภายในของเรามีปัญหาเนี่ยเราก็ต้องกังวลอยู่แล้วไม่อยากให้มีนะครับก็ต้องติดตาม
ครับ อืม อืม ครับ
ที่เราติดตามเพราะเรากังวล
ครับมีคำถามเข้ามาเยอะมากครับเวลาก็เขาบอกว่าหมดแล้วนะอยากให้ท่านพูดให้ประชาชนเข้าใจง่ายๆ
นะ ครับ
ว่าคุณอภิสิทธิ์ผิดยังไง
ครับ
ผิดจริงหรือเปล่าแล้วผิดยังไงเอาสั้นๆง่ายๆนะฮะ
เอาก็มีสองประเด็นใหญ่ๆนะครับเรื่องของการเกณฑ์ทหาร
ครับ
วันที่เกณฑ์ทหารได้รับหมายเรียกการเกณฑ์ทหารนะครับเมื่อปี30เมษายน 30ไม่ไป
30ได้รับหมายเลขฮะ ไม่ไปแล้วมีหลักฐานยืนยันของการไม่ไปไหมฮะ
ก็ ไม่มี
ครับ
นะฮะ
ผมไม่ไปแล้วยังไงต่อฮะ
แต่เคยโชว์สภาที่ทุ่มเห็นนะ
ฮะ
ใบสด20ว่าได้รับการผ่อนผันแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่วันนี้ไม่เคยออกมาให้เห็น
ครับ ครับ
ก็อยากให้เอาเนี้ยออกมา
อืม
ยื่นให้เห็นว่าผมมีอย่างนี้นะครับก็ไม่ออกมา
ครับ แสดงว่าไม่มีเอกสารในการที่จะผ่อนผันการเป็นทหาร
แล้วไม่ไปเกณฑ์ทหารก็คือหนีทหาร
หรือคืนนี้ทหารหรือไม่มีเอกสาร
ครับอันที่สองก็คือการรับราชการเข้ามาเป็นอาจารย์ในร้อย
ครับ
จปรนะครับ โดยใช้ใบสต9คือใบขึ้นทะเบียนทหารกองเกิน
ครับ
ใบที่ไม่ถูกต้องกับใบจริง ที่แจ้งหายไป
อืม ครับอ๋อ
นะฮะ
คือมาอ้างว่าหายไป
ใบปี29 นี่คือใบถูกต้องใบแรกถูกต้อง
ขอใบใหม่มา ครับ
แล้วหายก็ออกมาให้ปี31อย่างนี้ฮะ
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าเอาใบเก่ามาปั๊บรู้เลยว่าคุณหนีทหารมา
ใช่ก็เลยขอใหม่
อันนี้ขอใหม่
ออกใบใหม่มาให้
ออกใบวันที่ขอเลยนะออกใบใหม่วันที่ขอให้เลย
อืม
วันขอวันไหนก็ออกวันนั้นให้เลย
ครับ
ซึ่งในเส้นของผมอ่ะผมเคยขอมาแล้ว
อ่า
พอผมแจ้งหายผมรู้เฮ้ยมันไม่ตรงนะมันต้องอันเก่าใช่ไหมครับ
อ่า ครับครับ ทีนี้พอเอาใบใหม่ที่รับที่บอกว่าแจ้งหาย
ครับ
ก็มาสมัครเป็นอาจารย์
ก็ประกอบหลักฐานนะครับมันก็นี่คือความผิด
เรียนนจปร อ๋อครับ
ถูกไหมฮะ ใช่ไหมเอาทิ้งง่ายเอกสารนั้นอาจจะออกมาจาก
ครับ
เจ้าที่
อืม
แต่ว่าเจ้าที่ ทำความผิดหรือเปล่าอะไรไม่ทราบถ้าเจ้าที่ทำความผิด
ครับ
ร่วมมือด้วยก็ผิด
อืมครับ
นะครับก็ว่ากันไปแต่ท่านผิดแน่
ครับ ครับอันนี้คือเป็นประเด็นหลักเลยนะฮะแต่ทีนี้ทางท่านผู้ชมทางบ้านก็บอกว่าอยากให้ท่านรัฐมนตรีออกมาพูดพร้อมๆกับคุณอภิสิทธิ์ จะเป็นไปได้ไหมครับออกรายการนี้เลยหรือถ้าเกิดทางช่อง11ยินยอม
ก็ไม่มีปัญหาครับ
<laughs> ครับ
ผมยินดี
ฮะ
นะฮะก็มาคุยกัน
เพื่อจะได้คุยกัน
แต่ในสภาคงเจอกันแน่อยู่แล้ว
ว่า ยังไงก็ต้องเจอกันในสภาเพราะไงช่อง11 ก็ถ่ายทอดสดอยู่แล้ว
หลักฐานต้องมีแล้วก็ต้องให้คนกลาง
ครับ
อะไรอย่างนี้นะฮะ
ก็อันนี้อาจจะพูดถึงเรื่องของลูกคนรวยคนจนจริงแล้วไม่เกี่ยวนะฮะว่ามันก็หนีทหารก็ผิดทั้งนั้นนะฮะไม่ว่าจะลูกคนรวยหรือคนจนนะฮะ
ครับ ครับ
ทำไมทหารถึงชอบมายุ่งกับการเมืองมากนักฮะ
อันนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะครับคือทหารก็เป็นประชาชนคนหนึ่ง
ครับ
ถ้าบอกกฎหมายบอกไว้เลยครับว่า ทหารไม่มาเยี่ยไม่ต้องมาเป็นการไม่ต้องอะไรเลยไม่ต้องเลือกตั้งอะไรก็นี่ไม่ยุ่งแน่
ครับ
อันนี้ผมไม่ได้อันนี้ผมพิสูจน์ให้เห็นว่าคนเป็นยังไง
ครับ
นะครับสิ่งที่ท่านชาวบ้านทั้งหลายได้คาใจอยู่เนี่ยต้องว่าจริงหรือเปล่าไปทำผมแกล้งหรือเปล่าอันนี้ผมโชว์ให้เห็น
ครับ ครับมีหลักฐานชัดเจนแต่ว่าประเด็นที่เขาถามมาน่าจะเป็นเรื่องของเวลามีความขัดแย้งทางการเมืองทหารชอบมาก้าวก่ายอยู่เรื่อยชอบมาทำให้มันไม่เป็นประชาธิปไตยอยู่เรื่อยนี่คือประเด็นหนึ่งด้วยว่าทำไมทหารชอบมายุ่งการเมืองมากนักเปลี่ยนทัศนคตินี้ได้ไหมครับในสมัยท่าน
นะครับ ผมคิด ในยุคของผมเนี่ยคงไม่มีเพราะว่าอย่างผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็น ตัวหลักคนสำคัญคนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เรื่องนี้ท่านไม่มี
อืม
นะครับก็อยู่เฉยๆ
ครับ
ผมว่าท่านได้เห็น ได้ผ่านมาได้อยู่รัฐบาลที่แล้วรัฐบาลนี้มาแล้วแล้วท่านรู้อะไรคืออะไรความได้ท่านในยุคปฏิวัติท่านก็อยู่มา
อืม
ท่านก็รู้ว่าอะไรคืออะไร
ครับ
ผลคืออะไรท่านรู้หมด นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า คนฉลาดอย่างท่าน คิดออกว่าอะไรคืออะไร
ครับหลายคำถามเราถามไปแล้วนะฮะม็อบเสอ้ายทหารรับมืออย่างไรอันนี้เราก็คุยไปแล้วต้องติดตามดูนะครับ
นะฮะ ครับ ครับ ครับ
ทำไมไม่ถอดยศท่านทักษิณด้วยฮะอันนี้ก็เป็นคำถามที่ถูกถามมาแล้วเช่นกันสุดท้ายนะครับคิดว่าการอภิปรายรวมทั้งความเคลื่อนไหวทางการเมืองในช่วงนี้ถ้าท่านฟันธงคิดว่ารัฐบาลท่านยิ่งลักษณ์จะสามารถผ่านพ้นวิกฤตที่จะเกิดขึ้นทั้งการอภิปรายทั้งการชุมนุมของเสอ้ายแล้วก็ประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ จะผ่านไปด้วยดีไหมครับหรืออย่างไร
เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องผ่านให้ได้นะครับเป็นบททดสอบ
ครับ
นะครับซึ่งมีมาแล้วหลายบทก็ต้องผ่านให้ได้ การอภิปรายสภานั้นเราไม่ได้กลัวอะไรนะครับเพราะเราก็มีหลักฐานมีอะไรก็ว่าอยากจะทราบข้อหัวข้อไหนท่านเองนะครับ
ครับ
ส่วนเรื่องการชุมนุมก็ต้องดูวันที่ 24 25 นั่นว่ายังไง
24 มิถุนายนครับ
นะฮะว่ายังไงท่านเอง
อืม อืม
ก็ต้องดูกันไปนะครับแต่เป็นหน้าที่เราต้องผ่าให้ได้ลมพายุอันนี้ต้องผ่าให้ได้นะครับจะเบาจะแรงก็ว่ากันไป
ครับ ต้องพาไปให้ได้ ครับ อืม
แต่อย่าดูถูกลม นะก็ดูไปนะครับ
<laughs> ใช่ฮะ ครับก็ต้องดูแล้วก็ต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท
ต้องไม่ประมาทนะครับ
<laughs> ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดวิเคราะห์กันวันต่อวันเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณท่านมากที่มาร่วมกันฟันธงและก็ให้คำอธิบายนะครับแล้วถ้ามีโอกาสคงจะให้คุณอภิสิทธิ์มาคุยด้วยนะครับครับวันนี้ขอบคุณท่านมากที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ได้ครับ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงในคืนนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับท่านพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์ผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดีครับ